ถนนมันชำรุด ถนนก็ไม่เรียบร้อย ยิ่งหน้าฝนน่ะยิ่งแล้งยิ่งแฉะ เดินบนถนนน่ะรถไม่ได้แล่นพรือเลย แล่นสองคันเนี่ยแล่นไม่ได้ อยากให้เขาปรับปรุง
ลำบากมากค่ะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเพค่ะ ถึงอยากให้ทำใหม่ อยากให้มีไฟสว่าง อยากให้ซ่อมแซมถนนใหม่ค่ะ เนี่ยพอรถสวนมาเนี่ยลำบาก นี่เป็นหลุมเพ
คือไม่เรียบร้อย ไม่เสมอกัน มันเวลาขับรถมันจะใจล้ม มันไปขึ้นข้าง อีกข้างมันจะล้มมัน
เวลาพี่ขับรถมานี่ พี่ขับรถแค่รถเครื่องนี่น้อง พี่ต้องจอดเลย ถึงพี่ต้องแลว่าพี่จะไปทางไหน เพื่อไอ้หลบหลุมพวกนี้ได้อะ ถึงด้วยถนนมันเป็นแบบนี้อะ ล้มลงก็เจ็บ ฝากบอกนายกสุพิษกันนะคะ คนหนึ่งที่เลือกแก พวกแกหาเสียงถนนสายนี้ไว้ ฉันอยากได้ถนนสายนี้ค่ะ
ถนนนี่มันจะพังมากเลยครับ เป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเลย ทั้งแปดหมู่บ้านนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่ ถ้าว่ามาพบถนนแบบนี้ มันจะหมดกำลังใจในการมานะครับ
ที่จะทำให้ถนนสงขลาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดี ลดการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องคนสงขลาเนี่ย เพราะพี่น้องคนสงขลาเสียชีวิตกับถนน อบจ. เนี่ยปีนึงก็หลายคนนะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขาหักแขนหักที่ทุพพลภาพก็หลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น อย่างน้อยลดความถี่ลงนะครับ ถ้าถนนเราดี คอสะพานเราดี กลางค่ำกลางคืนพี่น้องสัญจรเนี่ยก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ผมทำงานนี้ไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชน และถูกต้อง ถูกระเบียบ ถูกพระราชบัญญัติ ถูกทุกเรื่อง เพื่อจะให้พี่น้องคนสงขลาได้ใช้ถนนที่สมบูรณ์ เร็วกว่าที่ต้องรอ 5 ปี 10 ปี ทำมาทีละ 200 ล้าน 300 ล้าน มันก็วนเป็นงูกินหางอยู่อย่างนี้มาตลอด เพราะงั้นเราคิดใหม่ เรากล้าคิด เรากล้าทำเพื่อคนสงขลาที่จะได้ใช้ถนนที่ดี เพื่อตอบโจทย์เรื่องภาคเกษตร เพื่อตอบโจทย์เรื่องการคมนาคม เพื่อตอบโจทย์ถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องคนสงขลา ถ้าทำแบบเดิมก็มันเป็นแบบเดิมนะครับ ถ้าเราคิดว่าเรามาเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้ายั่งยืน ก็ต้องสร้างวิธีคิด และวิธีนี้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์เป็นที่ตั้งครับ